สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ป้าก็พามาอัปเดตมะกอกน้ำนะคะ ก็คือรุ่นก่อนนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ หมดไปแล้วเก็บไปแล้วนะคะ มันต้นเล็กๆเองค่ะ ต้นเล็กๆเองนะคะ แต่ว่าป้าก็อัปเดตให้ดูนะคะ ดูดอกเขา มีลูกอยู่นะคะ แล้วก็มีดอกออกด้วยแบบนี้นะคะ โอ้โห มีลูกด้วย มีดอกด้วย นั่นก็แสดงว่าออก3ฤดู หรือไม่ก็ออกตลอดปีนะคะ ป้าจะให้ดูระดับของดอกนะคะ ของลูก อันนี้นะคะ ดอกนะคะ แล้วก็ยังมีขึ้นมาตรงนี้ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็ก แล้วก็ขึ้นไปอีกก็ลูกเล็ก <laughs> เล็กเพิ่งจะออกจากช่อดอกก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ยังมีดอกอ่อนๆอยู่ตรงนี้ก็เพิ่งจะแทงช่อดอกก็ยังมีนะคะ แล้วลงมาตรงนี้นะคะ ก็มีลูกเล็กที่โตในระดับหนึ่งเห็นไหมคะ ลูกเล็กที่โตขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็นี่แหละ แล้วก็มีลูกที่โตขึ้นอีกในระดับหนึ่ง นี่นะคะ แสดงว่าเขามีหลายรุ่นนะคะ มีหลายชุดที่ออกมานะคะ ทั้งลูกเล็ก ลูกกลาง ลูกใหญ่ ทั้งดอกก็กำลังออก ก็กำลังมีนะคะ นี่แหละ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง กลางๆขึ้นมาจะถึงจะเก็บได้นี่เห็นนะ ตรงนี้นะคะ จะเก็บได้ก็โตมาในระดับหนึ่งจนถึงกระทั่งถึงตอนที่ลูกโตเก็บได้แล้วนะคะเนี่ย โอ้โห แล้วป้าก็จะพาไปดูต้นเชอรี่ป่าบ้างนะคะ ตอนนี้ป้าพามาดูต้นเชอรี่นะคะ เชอรี่ป่านะคะ เชอรี่ป่าก็มีลูกเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็พอได้กินนะเนาะ ถ้าใครชอบผลไม้ บ้านเขาเอิ้นกินบักส้มเนาะ ที่อีสานก็ว่ากินส้มกินอะไรกิน ก็เก็บกินได้นะคะ ก็อร่อยด้วยอยู่นะคะ หวานอมเปรี้ยวนะคะสำหรับต้นนี้เชอรี่ป่านะคะ ป้าก็มาอัปเดตให้ ก็เยอะอยู่นะคะ ต้นกำลังโตขึ้น คุณลุงตัดกิ่ง เมื่อก่อนนี้กิ่งที่โน้มลงมาใกล้ดิน คุณลุงตัดออกซะเยอะเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นเขาก็คงจะต้นใหญ่กว่านี้ แต่ตอนนี้คงตัดไม่ได้ เนื่องจากว่าเขาต้นเตี้ยมันก็จะเรี่ยดินแบบนี้ ตัดก็คงจะหมดนะคะ รู้สึกว่าลำต้นจะเริ่มจะโค่นล้มด้วย เดี๋ยวต้องให้คุณลุงมาเอาไม้ค้ำยันขึ้นนะคะ ถ้าตัดทิ้งก็หมดแหละเนาะ เพราะว่าเขาเป็นต้นเตี้ยเนาะ ต้นไม้ที่เตี้ยๆ ร่วงเต็มพื้นก็มีนะจ๊ะ นี่ค่ะ ร่วงเต็มพื้นก็มีเลย อันนี้ป้าก็พามาชมสวนในวันทำงานอยู่ที่บ้าน work from home นะคะ พามาดูต้นเชอรี่ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือผักแพรวใช่ไหมคะ ผักแพรวนะคะ อันนี้ก็คือผักแพรวที่คุณลุงเอามาปลูกไว้เมื่อเช้านี้นะคะ ปลูกใส่อ่างบัวนะคะ ปลูกใส่อ่างบัวที่เราปลูกบัวไว้ดูไว้ชมนะคะ มีสองอ่างนะคะ ตรงนี้ผักแพรว คุณลุงบอกว่าเป็นพันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กนะคะ เนี่ย พันธุ์ใหญ่ก็จะประมาณนี้ เนี่ยก็พันธุ์เล็กนะคะ คุณลุงก็ปลูกเมื่อเช้านี้นะคะ พร้อมกับบัวแดงข้างล่างนะคะ มีสองอ่างนะคะ ตรงนี้